ก็ก่อนที่จะประกาศว่าทั้งสองเป็นคู่กัน เจ้าบ่าวมีอะไรจะสา
ไม่เอาไม่สาบาน พ่อ เอาล่ะครับ สินสอดทองมั่นที่ผมได้เตรียมให้กับเจ้าสาวผมในวันนี้มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น แม่วัวพันธุ์ฮินดูบราซิลตัวละ2 ล้าน 3 7 คอก
จ้า
พญาควายเผือกตัวละ60 ล้าน2 คู่
จ้า
ที่ดินไม่ติดหนี้ไม่ติดจำนองติดอยู่อย่างเดียว ติดถนนบายพาสขนาด200 ไร่ พร้อมเรือนหอทรงไทยไม้สักทั้งหลังแบบแจ่มๆเลยจ้ะ
จ้า
ทั้งหมดที่พูดมานี้ตอนนี้ยังไม่มี แต่จะมาเร็วๆนี้จ้ะ
จ้า
ยัง สินสอดผมยังไม่หมด ยังมีสวนยางพาราติดแผงโซลาร์เซลล์ทุกตารางนิ้วอีก800 ไร่ที่นาพร้อมรถไถคาโบตู้อีก10 ผืนนะจ๊ะ
จ้า
คาถาเรียกสติจิตสำนึกแห่งความรัก โอมนะโมพุทธายะพุทธังสรติธัมมังสรติ สังฆังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอะ
นี่ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ๋อใช่ครับ มันง่ายจะตาย การเป็นพลเมืองคุณภาพของสังคม ก่อนจะเชื่ออะไร อย่าไปเชื่อใครง่ายๆอ่ะดูดิ เป็นไง
ไหนอะรถไถคาบตู้อยากตายคาตู้ปะล่ะ อย่ามาใช้นโยบายแค่เป็นเทคนิคหาเสียงกับฉันนะวัวฮินดูบราซิลเอยควายเผือกเอยแม้แต่หางยังไม่เคยเห็นเลยแล้วนี่อะไรงานแต่งแหวนเพชรยังล่องหนอยู่เลยแล้วไหนอะแหวน โดเดี๋ยวปั้นลูกตบสลายขั้วให้
พลเมืองคุณภาพสร้างได้ที่ตัวเรา อยากเป็นคนเชื่อง่าย มีอะไรก็อยากจะเชื่อก่อน ให้ถาม มั่นใจแล้วค่อยเชื่ออย่างรอบคอบ ต้องหนักแน่นกับทุกเรื่อง ยิ่งเรื่องการเมือง เราก็ควรมีส่วนร่วม และตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เพื่อให้สังคมโปร่งใส เป็นธรรม และไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น นักการเมือง นโยบายต้องไม่ใช้เพื่อการหาเสียงอย่างเดียว ตรวจสอบซิว่าเขาทำได้จริง อย่างที่พูดหรือเปล่า กกต.สนับสนุนให้ทุกคนเปิดสวิตช์จิตสำนึกเพื่อความเป็นพลเมืองคุณภาพ
โฆษกพูดอะไรอะ
เอาโฆษกโดนซะงั้นน่ะ
พลเมืองคุณภาพต้องอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ คอนเทนต์ปะเนี่ย พูดอะ ทำให้ดูก่อนเด